ของโบราณหลายชิ้น นอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ชิ้นก็ยังซ่อนเรื่องราวลี้ลับไว้ข้างใน เหมือนกับเรื่องราวในบ้านหลังนี้ ที่พ่อของเขาจะมีนิสัยชอบสะสมของเก่า เขาได้ซื้อกระจกโบราณบานใหญ่มาบานหนึ่งจากสุพรรณบุรี แต่กลับได้บางสิ่งบางอย่างติดมาด้วย และสิ่งนี้เอง ก็เกือบจะเอาชีวิตลูกชายของเขาไป กับเรื่องที่มีชื่อว่า อาถรรพ์กระจกโบราณ
นินทาผี
ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเปิ้ล เป็นประสบการณ์ตรงที่คุณเปิ้ลได้เจอ ในช่วงที่เธอได้ไปเรียนทำขนม ด้วยความที่บ้านของเธออยู่ไกลกับโรงเรียนสอนทำขนมมาก เธอเลยไปอาศัยบ้านเพื่อนของเธออยู่ชั่วคราว ระหว่างที่เรียนทำขนม ลักษณะบ้านเพื่อนของเธอจะเป็นบ้าน3ชั้น ในบ้านจะอาศัยอยู่ทั้งหมด4คน มีเพื่อนของคุณเปิ้ลกับแฟน และมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อกิ๊ก กับลูกชายอีกคนชื่อแก๊ป ทั้งสองชอบเรียกคุณเปิ้ลว่าอาเปิ้ล ในตัวบ้านชั้นล่างสุดจะถูกทำเป็นร้านประดับยนต์ ชั้น2จะเป็นห้องนอนเพื่อนของคุณเปิ้ล กับแฟนของเขา และห้องข้างๆจะเป็นห้องนอนของกิ๊ก และคุณเปิ้ลนอนอยู่ด้วยกัน ด้านบนชั้น3จะเป็นห้องนอนของแก๊ป ข้างๆห้องของแก๊ปจะเป็นห้องนอนของแม่บ้านที่อยู่ติดกัน ซึ่งปัจจุบันไม่มีแม่บ้านอยู่แล้ว คุณเปิ้ลจะค่อนข้างสนิทกับแก๊ปมาก แก๊ปเขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย เขาชอบมาคุยเล่นกับคุณเปิ้ลบ่อยๆ บางครั้งก็ชอบมาแซว ว่าถ้าวันไหนคุณเปิ้ลต้องรีบตื่นเช้าไปเรียน ก็บอกให้เขามาปลุกได้ เพราะเขาไม่ได้นอน แต่ก็พูดไปในเชิงขำๆ ไม่ได้จริงจังอะไรมาก ในทุกๆวันที่คุณเปิ้ลมานอนที่นี่ เธอจะรู้สึกถึงความแปลกบางอย่าง ที่ชั้น3ของบ้านมักจะมีเสียงคนเดินไปเดินมา บางครั้งก็ได้ยินเสียงแก๊ปกำลังพูดคุยกับใครบางคนอยู่ ทั้งที่ด้านบนมีแค่แก๊ปอยู่คนเดียว พอเจอหน้าก็เลยถามเขาตรงๆ แก๊ป ถามจริงๆแก๊ปคุยกับใคร อาได้ยินทุกคืนเลย แก๊ปมองหน้าคุณเปิ้ลแล้วบอกว่า อาได้ยินเหรอ ผมพูดเล่นคนเดียวไม่มีอะไร ดูลักษณะเหมือนเขาพยายามพูดกลบเกลื่อน แต่คุณเปิ้ลก็บอกว่าอาได้ยินจริงๆนะ ตอนนั้นแก๊ปก็ได้แต่เงียบไม่ได้พูดอะไรต่อ ในช่วงเย็นของวันนั้น กิ๊กคนที่เป็นน้องสาวของแก๊ป เขาเดินมาพูดกับคุณเปิ้ลว่า อาเปิ้ล อาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหม หนูได้ยินเสียงคนเดินข้างบนบ้านเกือบทุกคืนเลย แต่กิ๊กไม่กล้าพูดอะไรเพราะกิ๊กกลัว แล้วบางวันคนงานก็ชอบมาเล่าให้ฟัง ในตอนที่เขากำลังตัดกระจกรถยนต์อยู่ ช่วงที่เขาเผลอหลับ อยู่ๆก็มีคนดึงเขาลงมาจากเก้าอี้ ซึ่งพอมองไปรอบๆก็ไม่มีใครอยู่ เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง แล้วแม่บ้านที่นี่ก็ไม่รู้เป็นอะไร ไม่มีใครอยู่ได้นานสักคน เข้ามาแล้วก็ออกกันไปหลายคนแล้ว จนตอนนี้ก็ยังหาแม่บ้านคนใหม่ไม่ได้ ในตอนนั้นเองแม่ของกิ๊กก็เดินมาหา แล้วพูดกับกิ๊กว่า อย่าไปเล่าอะไรน่ากลัวน่ากลัวให้อาเปิลฟังนะ อาเปิลเขาเป็นคนมีเซนส์ จะสัมผัสอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้ว ตอนนั้นคุณเปิ้ลคิดว่าที่เพื่อนแกไม่ให้กิ๊กพูด เพราะกลัวว่าคุณเปิ้ลจะกลัว ซึ่งจริงๆคุณเปิ้ลไม่ได้เป็นคนกลัวเรื่องอะไรพวกนี้ แต่แกจะรำคาญซะมากกว่า จนมาวันหนึ่ง เสียงด้านบนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่คุณเปิ้ลรำคาญมากเพราะเสียงมันกวนจนทำให้เขานอนไม่หลับ คุณเปิ้ลเลยตัดสินใจขึ้นไปดู เสียงน่าจะมาจากห้องของแก๊ปแน่ๆคุณเปิ้ลเคาะประตูเรียกแก๊ปที่อยู่ข้างใน พอแก๊ปเปิดประตูออกมา คุณเปิ้ลก็ถามว่าแก๊ปคุยกับใคร มีใครอยู่ในห้องหรือเปล่า ตอนนั้นสีหน้าของแก๊ปเริ่มถอดสี เขาก็ยังพูดเชิงขำๆไปว่า ผมคุยโทรศัพท์อยู่กับแฟนครับอา คุณเปิ้ลก็ไม่เชื่อ เพราะเสียงเท้าและเสียงคุยที่ได้ยินมันมาจากห้องแน่ๆเธอเลยตัดสินใจเปิดประตูห้องเข้าไปดู ในตอนนั้นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างผ่านร่างของเธอไปด้านหลัง แต่เธอรู้สึกแค่วูบเดียว คุณเปิ้ลพยายามมองดูไปรอบๆห้อง ก็ไม่มีใครอยู่จริงๆเลยเดินกลับไปที่ห้องของเธอ พอเช้าวันต่อมา ด้วยความสงสัยว่าข้างบนมันมีอะไรกันแน่ เพราะเธอไม่เคยขึ้นไปดูที่ห้องแม่บ้านเลย ตอนนี้คุณเปิ้ลตัดสินใจขึ้นไปด้านบน แล้วก็เปิดประตูห้องแม่บ้านออกมา เขาเจอกับกระจกบานใหญ่ๆบานหนึ่งตั้งอยู่ กระจกบานนี้ดูเก่ามาก ความสูงของกระจกเกือบเท่าหัวเข่า ตัวกระจกจะถูกตั้งไว้ที่พื้นด้านล่าง ที่แปลกไปกว่านั้นคือ ตัวบานกระจกจะมีรอยแตกยาวๆเป็นรอยทะแยง ในตอนนั้นคุณเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร จู่ๆเธอก็เอานิ้วไปจิ้มที่บานกระจก แล้วตอนนั้นเองเธอก็ต้องสะดุ้ง เพราะตอนที่เอานิ้วไปจิ้ม เธอรู้สึกเหมือนโดนไฟช็อตจากบานกระจก ตอนนี้นิ้วเธอยังคงชาอยู่ เธอคิดในใจว่ากระจกบานนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ พอตกดึกของวันนั้น คุณเปิ้ลคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับกระจกบานนี้ ระหว่างที่เธอนอนคิดอยู่นั้น เธอก็รู้สึกเคลิ้มๆเหมือนกำลังจะหลับ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครเดินมาที่ปลายเตียง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นกิ๊ก ที่กำลังจะเดินเข้ามานอน แต่พอหันไปมองข้างๆ ก็เจอกิ๊กนอนหลับอยู่แล้ว คุณเปิ้ลกำลังจะลุกไปดู ปรากฏว่าตอนนี้เธอขยับตัวไม่ได้ เธอพยายามจะหันคอเพื่อไปมองคนที่อยู่ตรงนั้น ระหว่างที่กำลังฝืนร่างกายตัวเองอยู่ ก็มีเสียงผู้หญิงพูดแทรกขึ้นมาจากปลายเตียงว่า ให้มาอยู่เฉยๆ อย่ามายุ่ง ตอนนั้นปากคุณเปิ้ลยังขยับได้ เลยถามผู้หญิงคนนั้นไปว่า เธอเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า เธอชอบเด็กผู้ชายคนนี้มานานแล้ว ชอบมา10 กว่าปี แล้วปีหน้าเธอก็จะเอาเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วย คุณเปิ้ลรีบสวนกลับไปทันทีเลยว่า ไม่ได้นะ จะมาเอาไปได้ยังไง แล้วเธอคนนั้นก็พูดเตือนคุณเปิ้ลว่า ถ้ายังไม่หยุดยุ่งเรื่องของเธอ ได้เจอดีแน่ แล้วคุณเปิ้ลก็สะดุ้งตื่น คุณเปิ้ลคิดว่าก่อนหน้านี้เธอน่าจะแค่ฝันไป เธอกำลังจะเดินไปเปิดประตูห้องเพื่อขึ้นไปดูแก๊ป แต่ตอนที่กำลังจะเดินไปเปิด อยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอรีบเปิดประตูออกไปทันที แต่ก็ไม่เจอใครอยู่รอบๆนั้นเลย ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดาแน่ๆ ในใจคุณเปิ้ลคิดว่าเป็นไงเป็นกัน จะมาให้ผีทำร้ายหลานชายเธอไม่ได้ เธอหยิบพระที่หัวเตียงขึ้นมาห้อยคอ แล้วเดินตรงไปที่ชั้น3ระหว่างทางที่เดินอยู่นั้น เธอมองไปด้านบนเห็นประตูห้องของแก๊ป และประตูห้องของแม่บ้านเปิดอยู่ และมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ข้างๆแก๊ป เธอกำลังพาแก๊ปเข้าไปในห้อง คุณเปิ้ลเดินมาถึงครึ่งทางของชั้นบันได เธอพยายามจ้องมองว่าใครเดินอยู่ข้างๆของแก๊ป ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันหัวกลับมา ในขณะที่ตัวของเธอยังคงหันหลังให้คุณเปิ้ลอยู่ ดวงตาเธอคนนั้นแดงก่ำ ราวกับจะทะลักออกมาข้างนอกให้ได้ คุณเปิ้ลถึงกับหยุดนิ่ง แต่แล้วจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งโผล่ออกมายืนข้างๆผู้หญิงคนนั้น ลักษณะเด็กคนนี้สวมกางเกงโจงกระเบน รอบตัวจะมีสร้อยสังวาลห้อยอยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เด็กคนนี้มีแต่ตัว ไม่มีหัว คุณเปิ้ลพยายามตั้งสติ แล้วเด็กคนนั้นก็ยื่นมือลงมา ลักษณะมือของเขายาวมาก เขาผลักไปที่ตัวคุณเปิ้ลอย่างแรง เธอถึงกับเสียหลักหล่นลงบันไดไปหนึ่งขั้น แต่ก็ยังคงประคองตัวกับราวบันไดไว้ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็จูงมือเด็กที่ไม่มีหัวเข้าห้องของแก๊ปไป ก่อนที่ประตูจะถูกปิดเสียงดัง คุณเปิ้ลพยายามจะตะโกนเรียกแก๊ป แต่เธอตะโกนยังไงก็ตะโกนไม่ออก เธอรีบตัดสินใจเดินเข้าไปจนถึงหน้าห้องของแก๊ป พยายามจะก้าวขาไปทีละขั้น ตอนนี้ลักษณะของเธอเหมือนคนไม่มีแรง เธอพยายามนึกบทสวดคาถาชินบัญชรได้ ก็พยายามสวดไปในใจ แล้วก็ฝืนราวจับบันไดขึ้นไปด้วยทีละนิด จนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของแก๊ป คุณเปิ้ลรีบเปิดประตูเข้าไปทันที ในตอนนั้นเองไฟในห้องของแก๊ปก็ดับลง จากตอนแรกที่ไฟสว่างอยู่ ตอนนี้มีเพียงแค่แสงสว่างจากด้านนอกส่องเข้าไปด้านในห้อง แก๊ปถึงกับตกใจที่เห็นคุณเปิ้ลเปิดประตูเข้ามาด้านใน อาเปิ้ล อาเปิ้ลเข้ามาได้ยังไง เสียงของเขาดูกลัวมาก เหมือนกับกำลังซ่อนใครบางคนไว้ในห้อง คุณเปิ้ลเลยพูดออกมาเสียงดัง แก๊ป แก๊ปเปิดไฟเดี๋ยวนี้ ในห้องตอนนี้มืดมาก และคุณเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟในห้องอยู่ตรงไหน ทันใดนั้นเอง แก๊ปก็ได้ตะโกนออกมาในความมืด อาเปิ้ล ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณเปิ้ลเห็นท่าไม่ดี เธอรีบพยายามคลำหาสวิตช์ไฟข้างๆห้อง จนสุดท้ายก็เจอ คุณเปิ้ลรีบกดเปิดไฟทันที ระหว่างที่ไฟในห้องสว่างขึ้น สิ่งที่คุณเปิ้ลเห็นก็คือแก๊ปนอนหงายท้องอยู่บนเตียง และมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนคร่อมทับตัวเขาอยู่ ด้วยความตกใจ เธอรีบหยิบสร้อยพระที่ห้อยคอไว้โยนใส่แก๊ปทันที แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไปกับตา แก๊ปที่นอนอยู่บนเตียงเขารู้สึกว่าตัวของเขาขยับไม่ได้ อาเปิ้ล อาเปิ้ลผมขยับตัวไม่ได้ช่วยผมด้วย คุณเปิ้ลเลยรีบหยิบพระข้างๆไปห้อยที่คอแก๊ป แล้วอาการแก๊ปก็เริ่มดีขึ้น คุณเปิ้ลรีบลงไปชั้นล่าง แล้วเคาะประตูห้องแม่ของแก๊ปเสียงดังให้เธอเปิดประตูออกมา ตอนนั้นทุกคนในบ้านต่างก็ตื่นมาเพราะเสียงคุณเปิ้ล แล้วก็มารวมตัวกันอยู่ที่ห้องของเธอ ก่อนที่คุณเปิ้ลจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พอแม่ของแก๊ปได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามแก๊ปไปว่าเกิดอะไรขึ้น แก๊ปเลยเริ่มเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง เขาบอกว่าตั้งแต่พ่อของเขาได้กระจกบานนี้มาจากสารคาม และเอามาไว้ที่ห้องของแม่บ้าน เขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาสวยมาก เธอคนนี้ชอบชวนแก๊ปมานั่งคุยด้วย แล้วก็ชวนแก๊ปมามีอะไรด้วยเกือบทุกวัน ซึ่งถ้านับตั้งแต่เอากระจกมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็เกือบจะ5 ปีแล้ว ปกติพ่อของแก๊ปจะเป็นคนชอบสะสมของเก่ามาก เวลาเห็นของอะไรเก่าๆ ก็มักจะซื้อเก็บไว้ แล้วก็เอาของทั้งหมดไปไว้ในห้องของแม่บ้าน ทำให้แม่บ้านทุกคนที่มานอนที่นี่ ต่างก็อยู่ไม่ได้กัน แก๊ปบอกกับทุกคนต่อว่า ในทุกๆคืนผู้หญิงคนนั้นจะมาหา เขาไม่เคยได้นอนเลยสักคืน แต่ก็มีแรงไปเรียนได้ตามปกติ แก๊ปจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนัก เวลาเลิกเรียนเขาจะรีบกลับบ้าน เพื่อรอผู้หญิงคนนี้มาหาทุกๆตีสอง เป็นแบบนี้มานานมาก แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเขา เขาเลยไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับใคร แล้วก่อนหน้านี้ที่แก๊ปเคยสัญญากับคุณตาว่าจะบวชให้ ที่เขาไม่ได้บวชสักที ก็เพราะว่าเขายังติดอยู่กับผู้หญิงคนนี้ทุกวัน ตอนนั้นแม่ตกใจมาก เลยคุยกันว่าจะเอายังไงต่อดี คุณเปิ้ลเลยแนะนำให้เอาพระมาสวดทำพิธี แล้วก็ได้ติดต่อกับพระอาจารย์ที่พอจะรู้จัก เพื่อให้แกเข้ามาหาในวันพรุ่งนี้เลย พอเช้าวันรุ่งขึ้น พระก็มารออยู่ที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้า ทุกคนรีบเปิดประตูบ้าน ซึ่งประตูบ้านในตอนนั้นจะเป็นประตูเหล็กม้วน ที่ต้องดันขึ้นไปด้านบน พอประตูเปิดออก หลวงพ่อก็ทักขึ้นมาทันที เมื่อกี้หลวงพ่อเจอเด็กคนหนึ่ง สวมชุดโจงกระเบนวิ่งเข้าไปในบ้าน เหมือนกับกำลังวิ่งหนีท่าน ตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจ เพราะยังไม่มีใครเล่าอะไรให้แกฟังเลย แกเริ่มทำการสวด แล้วก็พรมน้ำมนต์ไปทั่วๆบ้าน จนเข้ามาถึงห้องของแม่บ้าน แกเดินตรงไปที่กระจกบานนั้น แล้วบอกว่าบ้านหลังนี้มีผีพรายอยู่ ต้องทุบกระจกบานนี้ทิ้งซะ จากนั้นก็มีคนไปหยิบค้อนมา แล้วทุบลงไปที่กระจกอย่างแรง แต่แปลกมาก ตอนนั้นทุบกระจกยังไงก็ทุบไม่แตก ทั้งๆที่แรงผู้ชายก็ค่อนข้างเยอะ ลองเปลี่ยนให้คนอื่นทุบ กระจกก็ยังคงไม่แตก คุณเปิ้ลเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาขอลองทุบเอง เพราะตอนนั้นเคยเอานิ้วไปจิ้มที่กระจก แล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆ พอคุณเปิ้ลลองทุบ ปรากฏว่ากระจกนั้นก็แตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเต็มไปหมด หลังจากนั้นหลวงพ่อก็พูดอะไรสักอย่าง ประมาณว่าตามอาตมามา เดี๋ยวอาตมาจะพากลับไปวัด แต่ลักษณะเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะไม่ยอม หลวงพ่อเลยถามว่าจะเอายังไง มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ โยมต้องไปในที่ที่โยมควรจะไป จะมาเอาชีวิตของเขาไปไม่ได้ แล้วหลังจากนั้น หลวงพ่อก็หันมาพูดกับทุกคนว่า เขาไม่ยอมไปหรอกโยม ตอนที่หลวงพ่อสื่อสารกับผีตัวนั้น ผีตัวนั้นได้พูดกับหลวงพ่อว่า กูไม่ไป กูจะอยู่ที่นี่ หลวงพ่อเลยบอกกับทุกคนว่า บ้านหลังนี้อยู่ไม่ได้แล้วโยม ยังไงพวกโยมก็ต้องย้ายออก และก็ต้องย้ายออกใน3 วัน เพราะผีตัวนี้ยืนยันจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน คุณเปิ้ลนึกขึ้นได้ว่าในบ้านมีเด็กอีกคน เลยถามหลวงพ่อไปว่าเด็กคนนี้เป็นใคร หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นลูกชายของผีพรายตัวนั้นนั่นแหละ ผีตัวนั้นเป็นผีพรายที่เป็นม่าย เหมือนเธอกำลังพยายามหาผัวไปให้ลูก ตอนนั้นทั้งบ้านก็ต่างพากันตกใจ แต่ก็กลัวเลยจำเป็นต้องย้ายออกมาตามที่หลวงพ่อพูด ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนี้ก็ถูกประกาศขายมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งระหว่างที่ย้ายไปที่อื่น ป้ายร้านประดับยนต์จะต้องถูกรื้อออกมาเพื่อไปติดตั้งในที่ใหม่ มีวันหนึ่งช่างต้องมารื้อป้าย ระหว่างนั้นช่างก็ต้องเอาบันไดมาเพื่อจะปีนไปเอาป้ายออก ตอนที่กำลังปีนอยู่ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาผลักบันไดลงมาทำให้เขาพลัดตกลงมาขาเกือบหัก พอให้ช่างคนอื่นๆไป ก็เจอกับเหตุการณ์แบบเดียวกันทำให้ป้ายร้านยังคงติดอยู่ตรงนั้นมาตลอด และข้างๆร้านเขาจะเป็นร้านคาราโอเกะ ที่ร้านก็จะมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าทุกวัน มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนดึกๆจะเห็นมีคนอยู่ในห้องรับแขกที่ชั้นหนึ่งของบ้านทุกคืน และคนในห้องรับแขกก็จะจ้องมองมาที่พวกเขาตลอดเวลา ตอนแรกก็งง ว่าทำไมถึงมาจ้องแบบนี้ จนพอมารู้ทีหลังว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว ทำให้พนักงานกลัวถึงขั้นลาออกกันไปทีละคน สองคน เพราะบางคืนก็ได้ยินเสียงคนเดิน เสียงคนลากของดังอยู่ที่บ้านหลังนั้น จนตอนนี้ร้านคาราโอเกะก็ได้ถูกปิดตัวลงไป และทุกวันนี้ บ้านหลังนั้นก็ยังคงแปะประกาศขายอยู่จนถึงปัจจุบัน รวมถึงตึกข้างๆด้วย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเปิ้ลได้เจอมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์หลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ